คนรักปลาต้องเคยเจอปัญหาการจัดตู้ปลากันใช่ไหมล่ะคะ ไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหน วันนี้คุณหมอจะมาแนะนำวิธีการจัดตู้ปลาให้เหมาะสมกันค่ะ และในช่วง Exotic Pet มาทำความรู้จักกับแมงมุมทารันทูล่าว่าแตกต่างจากแมงมุมทั่วไปอย่างไร ถ้าพร้อมแล้วมารับชมพร้อมกันในรายการ Pet at Home ได้เลยค่ะ เรื่องน่ารู้ในการเลี้ยงปลาสวยงาม part 2
สวัสดีครับหมอต๊อบนะครับนายสัตวแพทย์พลกรกังวานพิไกรเป็นสัตวแพทย์ประจำคลินิกสัตว์เลี้ยงชนิดพิเศษโรงพยาบาลสัตว์เพอร์พลัสครับ
การจัดตู้ปลาให้เหมาะสมควรคำนึงถึงอะไรบ้าง
การจัดตู้ปลานะครับอย่างแรกเลยคือเราต้องเลือกชนิดของปลาก่อนนะครับว่าเราจะเลือกชนิดไหนแล้วเราก็ค่อยมาเลือกตู้นะเพราะว่า ขนาดปลามันมีส่วนสำคัญกับขนาดตู้นะครับถ้าเกิดว่าเราเลือกตู้ก่อนแล้วเราค่อยเลือกปลาเนี่ยบางทีปลาเราตัวใหญ่เกินนะครับก็ทำให้น้องเขา ไม่อยู่ไม่สบายตัวนะครับไม่มีพื้นที่ในการว่ายไม่มีพื้นที่ในการพลิกเช่นอย่างอโรวาน่าอย่างเงี้ยครับถ้าเกิดว่าเราตอนแรกๆนะตัวมันเล็กๆอย่างเงี้ยครับเราก็เลือกตู้ใหญ่หน่อยแต่พอมันโตขึ้นเราต้องเปลี่ยนตู้นะส่วนเรื่องการจัดตกแต่งตู้เนี่ยมันขึ้นกับชนิดของตัวปลาเหมือนกันนะครับหลักๆเนี่ยถ้าเกิดว่า เป็นปลาที่ค่อนข้างขี้กลัวเราอาจจะต้องมีที่หลบภัยให้เขาเยอะๆเช่นถ้าเราอยากเลี้ยงปลาการ์ตูนก็ควรจะต้องมีตัวหญ้าพืชทะเลหรือว่าปะการังอะไรอย่างเงี้ยครับที่มันเป็นของเทียมให้เขาเข้าไปหลบเข้าไปอย่างเงี้ยเพื่อเลียนแบบพฤติกรรมตามธรรมชาติของเขาหรือถ้าเกิดว่าเป็น ปลาหมอสีที่ชอบอยู่ตัวเดียวอาจจะ มีของตกแต่งน้อยหน่อยเพราะว่าเขาอาจจะขี้รำคาญนะครับ
มีวิธีการเลือกและเตรียมน้ำสำหรับตู้ปลาน้ำจืดและปลาน้ำเค็มอย่างไรคะ
เรื่องของปลาน้ำจืดกับน้ำเค็มเนี่ยก็ น้ำที่เอามาใช้อันนี้ก็มีความสำคัญถ้าเกิดว่าเป็นน้ำจืดก็จะง่ายหน่อยก็คือเราอาจจะใช้น้ำทั่วๆไปนะครับแล้วก็โดยที่เราจะต้องเอามาพักคลอรีนก่อนประมาณ 2-3 วันเพื่อให้คลอรีนเนี่ยมันสลายออกไปหมดแล้วค่อยเอาน้ำเนี่ยมาใช้ในการเลี้ยงปลานะครับเพราะว่าคลอรีนเนี่ยมันมีความเป็นพิษค่อนข้างเยอะ กับตัวปลานะในส่วนของน้ำเค็ม ปลาที่เลี้ยงน้ำเค็มจะแนะนำว่าให้ใช้น้ำทะเลที่ผ่านการกรองผ่านการฆ่าเชื้อกันมาหมดแล้วแล้วค่อยเอามาใช้ เพื่อเลี้ยงปลาน้ำเค็มนะครับ
ความเครียดของปลาเกิดจากอะไรคะ
เรื่องความเครียดของปลาเนี่ย ต้องบอกว่าสัตว์ทุกชนิดก็มีความเครียดได้อยู่แล้วแต่ทีนี้การแสดงออกมันจะไม่เหมือนกัน นะถ้าเกิดว่าเป็นสุนัขหรือแมวหรือคนเนี่ยก็จะเห็นได้ชัดออกทางสีหน้านะครับนะเพราะว่ากล้ามเนื้อบนใบหน้าเนี่ยเขา มีค่อนข้างเยอะเขาจะแสดงออกทางสีหน้าแล้วก็พฤติกรรมค่อนข้างชัดเจนมากเลยแต่ถ้าเป็นปลาเนี่ยวิธีการดูว่าปลาเครียดนะ ก็ดูว่าเขาดูซึมลงไม่ค่อยว่ายแล้วก็สีสันเริ่มไม่สดใสและเมื่อเทียบกับแรกๆที่เราเลี้ยงเขาแล้วก็เมือกจะค่อนข้างเยอะโดยเฉพาะบนตัวและถ้ามันเยอะมากๆในตู้มันก็จะเริ่มขุ่นครับแล้วก็จะขุ่นเร็วแบบเปลี่ยนน้ำปุ๊บเอาขุ่นอีกแล้วเปลี่ยนน้ำปุ๊บขุ่นอีกแล้ว ซึ่งเราก็ต้องไปหาสาเหตุว่าความเครียดนั้นเกิดจากอะไร เช่น คุณภาพน้ำไม่ดี น้ำสกปรกหรือเปล่า สิ่งแวดล้อมเป็นยังไงบ้างอยู่กับตัวอื่นที่เป็นโดมิเนนต์กว่าที่คอยกดเขา หรือว่าไม่มีที่หลบภัยในปลาบางชนิดเขาก็จะเริ่มเครียดซึ่งถ้าเกิดว่ามีความเครียดเยอะมากๆสิ่งที่ตามมาก็จะส่งผลต่อสุขภาพของตัวปลานะครับทำให้ปลาป่วยได้
ถ้าปลาเครียดจะแก้ปัญหาอย่างไรคะ
เวลาแก้ปัญหาความเครียดเนี่ยก็คือต้อง หาสาเหตุครับอย่างแรกเลยเช่นต้องตรวจทุกอย่างสมมุติว่าเราตรวจบนตัวปลาแล้วปุ๊บเราเจอปรสิตภายนอกปุ๊บก็อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ ปลามีความเครียดได้หรือว่าเอาน้ำไปตรวจคุณภาพน้ำเป็นยังไงบ้างมีของเสียเยอะไหมมี สิ่งแวดล้อมผิดปกติไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ปลาป่วยจะสังเกตได้อย่างไร
วิธีสังเกตปลาป่วยนะครับง่ายๆเลยก็คืออาจจะเริ่มซึมและเริ่มไม่กินอาหารนะครับแล้วก็บางตัวมีเรื่องของตาขุ่นจุดมีจุดจุดจุดตามตัวมีจุดเลือดออกเกิดขึ้นอันนี้คือค่อนข้างเป็นเยอะแล้วก็ปลาป่วยแต่ละชนิดแต่ละแบบก็ไม่เหมือนกันอย่างบางตัวเนี่ยก็เริ่มว่ายผิดปกติว่ายชันแลบหรือว่านอนหงายพลิกคว่ำหรือว่า ว่ายไม่ได้จมก้นบ่ออย่างเงี้ยครับหรือลอยตลอดอันนี้คือความผิดปกติแทบทั้งหมดเลยในปลาซึ่งอาจจะไม่ได้เกิดจากสาเหตุคือความเครียดนะอาจจะเป็นเรื่องของปัญหาเรื่องถุงลมหรือว่าเรื่องของทางเดินอาหารที่ผิดปกติซึ่งก็ต้องกลับไปหาสาเหตุกันอีกว่าเกิดจากอะไรอาจจะมีปัญหาเรื่องกินเยอะเกินไปไหมหรือว่าติดเชื้อในทางเดินอาหารก็ได้ครับ
แมงมุมทารันทูล่าต่างจากแมงมุมทั่วไปอย่างไรคะ
แมงมุมทารันทูล่าเป็นแมงมุมขนาดใหญ่นะครับเมื่อเทียบกับแมงมุมบ้านทั่วๆไปนะครับลักษณะก็คือจะเป็นผู้ล่านะครับการหาอาหารนะแมงมุมทารันทูล่าเนี่ย ก็ออกหาอาหารเป็นหลักเวลาสร้างใยเนี่ยมันจะต่างกับเรื่องของแมงมุมบ้านที่สร้างใยเพื่อดักจับ เหยื่อแล้วก็ค่อยกินเป็นอาหารแต่แมงมุมทารันทูล่าเนี่ยจะสร้างใยเพื่อทำรังซะมากกว่านะครับลักษณะนิสัยก็จะค่อนข้างต่างกันสำหรับแมงมุมทารันทูล่าในประเทศไทยเนี่ยเราจะเรียกมันว่าบึ้งนะครับซึ่งก็มีหลายชนิดนะครับเป็นบึ้งลายบึ้งสีบึ้งน้ำตาลบึ้งดำอย่างเงี้ยครับก็จะมีหลายชนิดนะครับก็ลักษณะเด่นก็คือจะแตกต่างกันตามชื่อเลยนะครับ
แมงมุมทารันทูล่ามีพิษหรือเปล่า
แมงมุมทารันทูล่ามีพิษไหมก็ต้องบอกว่าแมงมุมแทบทุกชนิดนะครับมีพิษอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าพิษมันไม่ได้ทำร้ายคน ถึงขนาดว่าทำให้เสียชีวิตนะครับแมงมุมทารันทูล่าก็เช่นกันนะครับ จะมีพิษร้ายเฉพาะสัตว์ขนาดเล็กหรือสัตว์ที่เป็นผู้ถูกล่ามากกว่าอย่างถ้าคนโดนกัดจริงๆถ้าเกิดว่าไม่ได้แพ้มากๆเนี่ยก็จะไม่ได้อันตรายอาจจะแค่บวมอักเสบ แค่นั้นนะครับแต่ถ้าในคนที่แพ้เยอะมากๆเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดอาการ ความดันตกแล้วก็มีโอกาสที่จะช็อกและเสียชีวิตได้เหมือนกันนะครับอันนี้เป็นความอันตรายของเขาเนาะ
เมื่อแมงมุมทารันทูล่าป่วยจะสังเกตได้อย่างไร
สำหรับอาการป่วยของทารันทูล่าคือมันจะดูยากมากนะครับเมื่อเทียบกับสุนัขและแมวหรือสัตว์เลี้ยงทั่วๆไปนะครับเพราะว่าทารันทูล่าเนี่ยมันไม่ได้มีแบบ พฤติกรรมที่แสดงออกขนาดนั้นนะครับหลักๆเลยก็คือวิธีการดูเนี่ยอาจจะดูเรื่องของอาการซึม ไม่กินข้าวและ เริ่มอยู่นิ่ง อย่างเงี้ยครับหรือว่าถ้าเกิดว่าเป็นโรคที่เห็นได้ชัดอย่างเช่นเป็นโรคผิวหนังก็อาจจะมีขุยๆลอกหรือว่ามี เนื้อตัวที่มันมีปัญหา อาจจะเป็นเรื่องของการติดเชื้อราก็ได้เพราะว่าอาจจะเลี้ยงในกรงในกล่องที่มันชื้นเกินไปอย่างเงี้ยครับก็อาจจะทำให้มีเชื้อราหรือการระบายอากาศที่มันไม่ดีอันนี้ก็จะเห็นค่อนข้างชัด
ถ้าแมงมุมทารันทูล่าป่วยจะมีการรักษาอย่างไรคะ
สำหรับเรื่องของทารันทูล่าป่วยนะครับวิธีการรักษาเนี่ยก็ ถ้าเกิดว่า พามาพบสัตวแพทย์นะก็จะต้องมีการซักประวัติแล้วก็หาสาเหตุที่แท้จริงโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยสัตว์พวกนี้มักจะเกิดปัญหาจากการเลี้ยงที่มันไม่ถูกต้องนะครับก็ต้องไปแก้ไขเรื่องปัญหาเรื่องการเลี้ยงกันก่อนอย่างที่เคยกล่าวมาก็คือถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องของ กล่องเลี้ยงที่มันชื้นเกินนะครับก็ต้องปรับเรื่องของกล่องเลี้ยงมีการเปลี่ยน ดินแล้วก็พรมน้ำที่มันทำให้ความชื้นที่มันน้อยลงนะครับเพื่อลดความชื้นนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าป่วยซึมไม่กินอาจจะต้องให้ยาหรือให้น้ำเกลือได้เหมือนกันเหมือนสัตว์ทั่วไปเนี่ยนะครับ
Pet at Home ในตอนถัดไปจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสัตว์ชนิดใด อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนความน่ารักของสัตว์เลี้ยงสุดโปรด ได้ที่ช่อง NSM Thailand ค่ะ